มันเป็นอีกแค่วันทำงานธรรมดาธรรมดาของเบเวอร์ลี่ คาร์เตอร์ เธอมีบ้านหลังสุดท้ายที่จะต้องพาชมเป็นสถานที่เงียบสงบนอกเมืองลูกค้าบอกว่าเขาพร้อมที่จะจ่ายเงินสดดูเหมือนจะเป็นการขายที่ง่ายดายก่อนที่จะเข้าไปข้างใน เบเวอร์ลี่โทรหาสามีและบอกว่าเธอจะกลับบ้านเร็วๆนี้ แต่เธอก็ไม่เคยกลับมารถของเธอถูกพบในที่จอดรถกระเป๋าเงินของเธอยังคงอยู่ข้างในบ้านถูกเปิดทิ้งไว้ แต่เบเวอร์ลี่หายตัวไป สิ่งที่เกิดขึ้นในเย็นวันนั้นสร้างความตกตะลึงให้กับครอบครัวและชุมชนของเธอ เบเวอร์ลี่ คาร์เตอร์เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ที่เมืองเล็กๆชื่อแอนนิสตันรัฐอลาบามาตั้งแต่ยังเด็ก เธอมีพลังงานที่บ่งบอกถึงความยืดหยุ่นและแข็งแกร่งที่เธอจะได้รับการยอมรับในภายหลังเมื่อเธออายุ สิบหก ปี เธอทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟแล้ว มีความทะเยอทะยาน มุ่งมั่น และกระตือรือร้นที่จะสร้างบางสิ่งบางอย่างให้ตัวเองมากขึ้น เป็นช่วงเวลานี้เองที่เธอได้พบกับคานคาร์เตอร์ ชายหนุ่มที่อายุมากกว่าเธอสามปีความสัมพันธ์ของพวกเขาก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว และไม่นานพวกเขาก็แต่งงานกันแต่ชีวิตในฐานะคู่บ่าวสาวนั้นห่างไกลจากความสมบูรณ์แบบในช่วงเริ่มต้นของการแต่งงาน เบเวอร์ลี่ต้องเผชิญกับความท้าทายที่น่ากังวลครั้งหนึ่ง ขณะที่คานกำลังขับรถภายใต้อิทธิพลของแอลกอฮอล์โดยมีเบเวอร์ลี่นั่งอยู่เบาะหน้า สถานการณ์ก็บานปลายเมื่อเธอขอให้เขาหยุดรถเพราะการขับขี่ที่ประมาทของเขา เขาก็ระเบิดอารมณ์อย่างรุนแรงมันเป็นช่วงเวลาที่ทอ กูยังอาจจะจบลงได้ แต่เบเวอร์ลี่เลือกที่จะอยู่ต่อไม่นานหลังจากเหตุการณ์นั้น เธอพบว่าการนอกใจการทรยศนั้นปฏิเสธไม่ได้และน้ำหนักทางอารมณ์ของมันอาจทำให้จิตใจเธอแตกสลาย แต่เธอก็ตัดสินใจยากลำบากที่จะอยู่ต่ออีกครั้งเธอเชื่อในโอกาสครั้งที่สองและในที่สุดความพยายามของเธอก็ดูเหมือนจะให้ผลตอบแทนความสัมพันธ์ของพวกเขาเริ่มฟื้นตัวทั้งคู่ย้ายไปที่เมืองชนบทที่เงียบสงบชื่อสกอตรัฐอาร์คันซอชีวิตที่นั่นช้าลงและครอบครัวคาร์เตอร์ก็เริ่มที่จะลงหลักปักฐาน พวกเขาจะมีลูกชายสามคนและเบเวอร์ลี่ก็โอบรับบทบาทของความเป็นแม่ด้วยความทุ่มเทอย่างสมบูรณ์เธอทุ่มเทตัวเองในการเลี้ยงดูลูกๆทำให้บ้านของพวกเขาเป็นสถานที่ที่อบอุ่นและมั่นคงแต่เมื่อปีผ่านไปและลูกชายเติบโตเป็นอิสระมากขึ้นบางสิ่งบางอย่างภายในเบเวอร์ลี่ก็เริ่มก่อตัวขึ้นแม้เธอจะหวงแหนความเป็นแม่ แต่เธอก็รู้สึกถึงการเรียกร้องที่จะสร้างบางสิ่งบางอย่างที่เป็นของตัวเองอาชีพจุดมุ่งหมายที่นอกเหนือไปจากกำแพงบ้านของเธอ ในตอนแรกเธอทำงานเป็นพนักงานต้อนรับมันเป็นจุดเริ่มต้นเป็นก้าวแรกแต่ประกายไฟที่แท้จริงเกิดขึ้นเมื่อเธอเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เธอเรียนอย่างหนักและได้รับใบอนุญาตและเมื่อเธอเป็นตัวแทนอสังหาริมทรัพย์อย่างเป็นทางการก็ชัดเจนว่าเธอได้พบสิ่งที่เธอเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เธอทุ่มเทตัวเองให้กับงานด้วยความหลงใหลและความเป็นมืออาชีพลูกค้าของเธอชื่นชอบเธอเธอมีชื่อเสียงในด้านความอบอุ่นซื่อสัตย์และขยันไม่นานเธอก็เป็นหนึ่งในตัวแทนที่ได้รับความไว้วางใจมากที่สุดในภู มีภาคงานนี้ไม่ได้นำมาเพียงแค่ความพึงพอใจในอาชีพแต่มันยังช่วยบรรเทาความเครียดทางการเงินของครอบครัวด้วยพวกเขาไม่ได้ร่ำรวยแต่พวกเขาก็มั่นคงสำหรับเบเวอร์ลี่นั่นคือทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อวันครบรอบแต่งงาน ยี่สิบ ปีใกล้เข้ามาคาร์และเบเวอร์ลี่ตัดสินใจที่จะฉลองโอกาสนี้อย่างมีความหมายเมื่อพวกเขาแต่งงานกันครั้งแรกพวกเขาไม่สามารถจ่ายอะไรได้มากนักดังนั้นครั้งนี้พวกเขาจึงฉลองอย่างเหมาะสมต่ออายุคำสาบานและจัดงานเลี้ยงแบบที่พวกเขาเคยใฝ่ฝันเท่านั้นมันเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขเป็นเครื่องเตือนใจว่าพวกเขามาไกลแค่ไหนแต่ไม่ใช่ทุกเหตุการณ์สำคัญในการเดินทางของพวกเขาจะมีความสุข ในปี สองพันสาม โศกนาฏกรรมได้พรากชีวิตของครอบครัวคาร์เตอร์ลูกชายวัย สิบเก้า ปีของพวกเขาคริสโตเฟอร์เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ความเศร้าโศกนั้นเกินจะรับไหวคริสโตเฟอร์มีภรรยาและลูกของตัวเอง และการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของเขาก็ทิ้งช่องว่างในชีวิตของพวกเขาที่ไม่มีวันเติมเต็มได้เบเวอร์ลี่เสียใจมากเป็นพิเศษเพื่อรับมือเบเวอร์ลี่ทุ่มเทตัวเองให้กับงานมากขึ้นเธอยังพบการเยียวยาในตัวหลานๆของเธอซึ่งการมีอยู่ของพวกเขาก็ช่วยให้หัวใจของเธอกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งเธอไม่เคยหยุดเป็นแม่และญาติ นี่เปี่ยมด้วยความรักและความแข็งแกร่งของเธอก็พยุงครอบครัวให้ก้าวผ่านความโศกเศร้าที่ไม่อาจจินตนาการได้ วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันสิบสี่ เริ่มต้นเหมือนวันพฤหัสบดีปกติทั่วไปแต่สำหรับเบเวอร์ลี่วันนั้นมีความสำเร็จเล็กๆน้อยๆเธอชนะการประกวดที่เป็นมิตรในสำนักงานและได้รับรางวัล ห้าสิบ ดอลลาร์เธอกำลังอยู่ในอารมณ์ดี กระตือรือร้นที่จะปิดท้ายวันมีอสังหาริมทรัพย์สุดท้ายตามตารางของเธอ เป็นบ้านในสกอตที่เธอกำลังจะพาชมให้กับลูกค้ากลุ่มใหม่นัดหมายคือเวลา สิบแปดนาฬิกาและผู้ซื้ออ้างว่าพวกเขาพร้อมที่จะจ่ายเงินสด ซึ่งหมายถึงการทำธุรกรรมที่รวดเร็วและราบรื่นเบเวอร์ลี่มองโลกในแง่ดีเธอออกจากสำนักงานประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ด้วยรอยยิ้มมั่นใจและกระตือรือร้นก่อนที่จะไปที่การแสดงบ้านเธอโทรหาคานเพื่อแจ้งให้เขาทราบเกี่ยวกับนัดหมายเธอบอกที่อยู่และสัญญาว่าจะไปรับอาหารเย็นระหว่างทางกลับบ้านทุกอย่างดูเหมือนจะปกติแต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายชั่วโมงความกังวลก็เริ่มเข้ามาเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเบเวอร์ลี่ยังไม่กลับมาสายเรียกเข้าของคานไม่ได้รับการตอบรับเขาพยายามโทรซ้ำแล้วซ้ำเล่าความวิตกกังวลเพิ่มขึ้นทุกนาทีที่ผ่านไปลูกชายคนหนึ่งของเบเวอร์ลีมุ่งหน้าไปที่สำนักงานของเบเวอร์ลี่หวังว่าเธออาจจะกลับไปที่นั่นหรือที่ งอเบาะแสบางอย่างไว้ในขณะเดียวกันคานขับรถตรงไปยังอสังหาริมทรัพย์ในสกอตสถานที่ที่เธออยู่ล่าสุดสิ่งที่เขาเห็นเมื่อมาถึงก็ทำให้ขนลุกรถของเบเวอร์ลี่ยังคงจอดอยู่ในที่จอดรถเมื่อเขาเข้าใกล้เขาก็เห็นกระเป๋าเงินของเธอวางอยู่บนเบาะผู้โดยสารอย่างชัดเจนในทันทีแค่นั้นก็ทำให้น่าสงสัยเบเวอร์ลี่เหมือนตัวแทนอสังหาริมทรัพย์ส่วนใหญ่ มีนิสัยด้านความปลอดภัยที่เข้มงวดเธอไม่เคยนำของใช้ส่วนตัวเข้าไปในบ้านที่ไม่รู้จักกับคนแปลกหน้ามันเป็นมาตรการป้องกันที่เธอไม่เคยละเลย ด้วยหัวใจที่เต้นระรัวคานเดินไปที่ประตูหน้ามันเปิดอ้าซ่าข้างในบ้านเงียบสงัดเขาเดินเข้าไปพลางเรียกชื่อเธอ แต่ไม่พบเบเวอร์ลี่ที่ไหนเลยเขาโทรหาลูกชายทันที แต่ก็ไม่มีวี่แววของเธอที่สำนักงานเช่นกันมันปิดทำการไปแล้วและอาคารก็ว่างเปล่าแค่นั้นก็เพียงพอแล้วถึงเวลาที่จะแจ้งตำรวจเมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงที่เกิดเหตุพวกเขาสังเกตทุกอย่างด้วยความแม่นยำทางคลินิกแต่มีบางอย่างที่ทำให้พวกเขารู้สึกแปลกคานได้เข้าไปในบ้านก่อนที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่การทำเช่นนั้นเขาได้ทิ้งรอยนิ้วมือและ อาจเป็นร่องรอยอื่นๆไว้ทั่วทั้งทรัพย์สินโดยไม่รู้ตัว ทำให้สิ่งที่อาจถือว่าเป็นที่เกิดเหตุอาชญากรรมปนเปื้อนไปแล้ว เมื่อคานถูกนำตัวมาสอบปากคำเขาก็เล่าทุกอย่างออกมาเขาพูดอย่างตรงไปตรงมาเกี่ยวกับอดีตของเขาช่วงแรกของการแต่งงานความผิดพลาดที่เขาทำรวมถึงการนอกใจของเขาและครั้งหนึ่งที่เขาเคยทำร้ายร่างกายแต่เหตุการณ์เหล่านั้นเขาอธิบายว่ามันผ่านพ้นไปนานแล้วเขาเน้นย้ำว่าเขารักเบเวอร์ลี่มากแค่ไหนพวกเขามาไกลแค่ไหน และเขามุ่งมั่นอย่างลึกซึ้งในการตามหาเธอเพียงใดท่าทางของเขาความซื่อสัตย์ของเขาและความทุกข์ทรมานทางอารมณ์ของเขาทำให้เจ้าหน้าที่รู้สึกว่าเขาไม่ใช่คนที่พวกเขากำลังตามหา หลังจากเวลาหนึ่งนาฬิกาเล็กน้อยคานได้รับข้อความจากโทรศัพท์ของเบเวอร์ลี่มันสั้นและแปลกตามข้อความเบเวอร์ลี่ตัดสินใจไปดื่มกับเพื่อนๆอย่างกระทันหันแต่ทุกอย่างในข้อความนั้นผิดปกติน้ำเสียงมันแปลกๆการใช้ถ้อยคำไม่ใช่ของเธอและที่สำคัญที่สุดเบเวอร์ลี่ไม่เคยดื่มเลย เขาไม่ใช่คนเดียวที่ได้รับข้อความที่แปลกๆก่อนหน้านี้ในระหว่างการค้นหาคานได้ติดต่อเพื่อนร่วมงานสองคนของเบเวอร์ลี่หวังว่าพวกเขาอาจจะรู้อะไรบางอย่างผู้หญิงทั้งสองคนส่งข้อความหาเบเวอร์ลี่ด้วยเช่นกันพยายามที่จะได้รับคำตอบและเช่นเดียวกับคานพวกเขารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติกับคำตอบที่พวกเขาได้รับหนึ่งในนั้นสงสัยว่าจะมีการเล่นสกปรกใช้รหัสสำนักงานส่วนตัว ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนภัยเงียบระหว่างเพื่อนร่วมงานเธอส่งข้อความถามเบเวอร์ลี่ว่าเธอได้ทิ้งโฟลเดอร์สีแดงไว้บนโต๊ะทำงานหรือไม่มันเป็นวิธีที่พวกเขาถามว่าคุณตกอยู่ในอันตราย หรือไม่แต่ไม่มีการตอบกลับ พอเช้าชื่อของเบเวอร์ลี่คาร์เตอร์ก็เป็นที่พูดถึงของทุกคนตำรวจเดินสำรวจละแวกใกล้เคียงบ้านที่เบเวอร์ลี่หายตัวไปเพื่อนบ้านคนหนึ่งกล่าวถึงการเห็นบุคคลน่าสงสัยในเย็นวันก่อน ชายผิวขาวสูงผอมผมสั้นสีเข้มเขาออกมาจากรถสีดำที่จอดอยู่ไม่ใช่บนทางรถวิ่งแต่จอดอยู่บนสนามหญ้าหน้าบ้านว่างนั้นเลย พนักงานสอบสวนตรวจสอบสนามหญ้าและพบว่ามีรอยยางรถยนต์สดๆจริงๆ มันเป็นเบาะแสที่เล็กแต่สำคัญมากจากนั้นความสนใจก็หันไปที่คอมพิวเตอร์ทำงานของเบเวอร์ลี่โชคดีที่เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งรู้ข้อมูลการเข้าสู่ระบบของเธอเจ้าหน้าที่เข้าถึงบันทึกของเธอและพบรายการนัดหมายสุดท้ายของเธออย่างรวดเร็วผู้ซื้อที่เธอนัดหมายไว้ถูกระบุว่าเป็นซัฟและคริสตันอดัมรายละเอียดการติดต่ออีเมล และหมายเลขโทรศัพท์ก็ถูกบันทึกไว้ด้วยแต่เมื่อพนักงานสอบสวนเจาะลึกเข้าไป พวกเขาก็รู้ว่ามีบางอย่าง น่ากังวลชื่อเหล่านั้นปลอมที่อยู่อีเมลไม่มีอยู่จริงและหมายเลขโทรศัพท์มันไม่ใช่สายส่วนตัวมันเชื่อมโยงกับบริการสื่อสารนิรนาม ด้วยการติดต่อผู้ให้บริการตำรวจสามารถติดตามแหล่งที่มาของการสื่อสารได้ร่องรอยดิจิทัลนำพวกเขาไปสู่ชื่อแอรอน ลูอิสอายุ สามสิบสาม ปีอาศัยอยู่ในแจ็คสันวิลล์ห่างจากสกอตเพียง สิบห้า ไมล์เจ้าหน้าที่ไม่ได้เข้าใกล้บ้านของเขาพร้อมอาวุธพวกเขายังไม่พร้อมที่จะจับกุมยังไม่ถึงเวลาก่อนอื่นพวกเขาต้องยืนยันว่าชายคนนี้ตรงกับคำบรรยายของเพื่อนบ้านหรือไม่และถ้าใช่บางทีเขาอาจจะนำพวกเขาไปหาเบเวอร์ลี่การเฝ้าระวังของพวกเขาใช้เวลาไม่นานก็ให้ผลลัพธ์ชายร่างสูงผอมผมสั้นสีเข้มออกจากบ้านและขึ้นรถฟอร์ดฟาส ไอออนสีดำตรงกับคำบรรยายอย่างสมบูรณ์แบบนักสืบในรถที่ไม่ติดเครื่องหมายเริ่มสะกดรอยตามเขาแต่แอรอนรู้สึกว่าเขาถูกตามเขาเหยียบคันเร่งพยายามสะบัดรถที่อยู่ข้างหลังเขาการไล่ล่าใช้เวลาไม่นานเมื่อเร่งรถมากเกินไป เขาก็เสียการควบคุมและพุ่งตกถนน ชนเข้ากับคูน้ำแรงกระแทกรุนแรงเขาไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยและศีรษะกระแทกกับพวงมาลัย ได้รับบาดเจ็บที่ใบหน้าเขาถูกดึงออกมาจากซากรถและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษา ในตอนแรกเจ้าหน้าที่ไม่มีเหตุผลที่จะจับกุมแอรอน ลูอิสอย่างเป็นทางการหากไม่มีหมายจับภารกิจของพวกเขาถูกจำกัดอยู่แค่การเฝ้าระวังเพื่อสังเกตการอย่างเงียบๆรวบรวมข้อมูลและหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าแต่หลังจากความพยายามหลบหนีที่ล้มเหลวและการเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลในภายหลัง ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหลังจากการตรวจเต็มอะไรและการรักษาอาการบาดเจ็บที่ใบหน้าแอรอนก็ทำการเคลื่อนไหวที่กล้าหาญฉวยโอกาสที่เขาไม่ถูกควบคุมดูแลเขาแอบหนีออกจากโรงพยาบาลหายตัวไปก่อนที่เจ้าหน้าที่จะหยุดเขาได้เพียงเท่านี้ ชายที่อยู่ใจกลางของปริศนาที่กำลังเติบโตก็กำลังหลบหนีการไล่ล่าครั้งใหญ่จึงเริ่มขึ้น สถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นออกอากาศภาพถ่ายของเขาจากที่เกิดเหตุใบหน้าของแอรอน ลูอิสตอนนี้ถูกฝังแน่นอยู่ในความคิดของผู้ชมทุกคนในพื้นที่ลิตเติ้ลร็อกและสกอต ไม่นานแอรอนก็ถูกพบพนักงานออฟฟิศสองคนซึ่งกำลังพูดคุยเกี่ยวกับคดีนี้สังเกตเห็นชายคนหนึ่งที่ป้ายรถเมล์ที่ดูคล้ายกับผู้ร้ายหลบหนีอย่างน่าขนลุกหนึ่งในนั้นเดินเข้าไปใกล้โดยแกล้งทำเป็นถามเกี่ยวกับเวลารถเมล์ ฉวยโอกาสที่จะศึกษาใบหน้าของเขาเขาไม่สงสัยเลยว่านั่นคือแอรอน ลูอิส ขณะที่ชายคนแรกติดต่อตำรวจอย่างเงียบๆแอรอนก็เดินออกไป โดยไม่รู้ว่าเขาถูกจับได้แล้วความหิวทำให้เขาไปที่ร้านแซนด์วิชซับเวย์ใกล้เคียง แต่ความรอบคอบจะไม่ได้ติดตามเขาไปที่นั่นลูกค้าหลายคนจดจำเขาได้ทันทีต่างจากพนักงานออฟฟิศพวกเขาไม่ได้เงียบพวกเขาชี้พวกเขาตะโกนและความตื่นตระหนกก็แพร่กระจายเมื่อรู้ว่าเขาถูกเปิดเผย แอรอนก็วิ่งหนีเขาเร่งฝีเท้าออกจากร้านและหลบเข้าไปในอาคารใกล้เคียงอย่างสิ้นหวังที่จะซ่อนตัวแต่ก็สายเกินไปเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมกำลังในพื้นที่ภายในไม่กี่นาที เขาถูกจับกุมโดยไม่มีเหตุการณ์ใดๆเพิ่มเติมเมื่อกลับเข้าสู่การควบคุมแอรอนก็เริ่มสร้างข้อแก้ตัวเขาปฏิเสธการมีส่วนเกี่ยวข้องใดๆในการหายตัวไปของเบเวอร์ลี่ คาร์เตอร์ ตามเรื่องราวแรกของเขาเขาไม่ได้ไปที่บ้านคนเดียวเขาอ้างว่าเพื่อนคนหนึ่งมากับเขาและในบางจุดแอรอนได้เดินออกไปข้างนอกทิ้งเบเวอร์ลี่และชายอีกคนให้อยู่ในบ้านตามลำพังไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอเขายืนกรานว่าเกิดขึ้นหลังจากที่เขาออกไปแล้วแต่พนักงานสอบสวนก็คลี่คลายคำกล่าวอ้างนี้อย่างรวดเร็วชายที่เขากล่าวว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดนั้นเป็นทหารที่ประจำการอยู่ห่างไกลหลายไมล์ในวันที่เบเวอร์ลี่หายตัวไปข้อแก้ตัวของเขาแน่นหนาพยานหลายคนและบันทึกโทรศัพท์ยืนยันว่าเขาไม่ได้ละทิ้งหน้าที่เรื่องราวนี้เป๊ะ นอเรื่องโกหกและแอรอนก็รู้ดีถึงกระนั้นเขาก็ยังคงปฏิเสธที่จะบอกว่าเกิดอะไรขึ้นจริงนักสืบลองใช้วิธีอื่นพวกเขากดดันให้เขาให้ข้อมูลหวังว่าเขาจะเปิดเผยที่อยู่ของเบเวอร์ลี่ในที่สุดแอรอนยังคงคลุมเครือ แม้กระทั่งเป็นปริศนาเขาบอกไปในว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ แต่ก็ต่อเมื่อเธอถูกพบเร็วๆนี้เท่านั้นเขากล่าวอ้างว่าเธอถูกทิ้งไว้โดยไม่มีอาหารหรือน้ำตั้งแต่เขาถูกจับกุม โดยบอกไปในว่าเวลากำลังจะหมดลง ด้วยความหวังที่ยังคงอยู่แอรอนตกลงที่จะนำนักสืบไปยังอาคารสองแห่งที่เขาอ้างว่าเบเวอร์ลี่ถูกคุมขังพวกเขาค้นหาทั้งสองแห่งอย่างละเอียดเธอไม่ได้อยู่ที่นั่นอีกครั้ง แอรอนก็เปลี่ยนเรื่องราวตอนนี้เขาบอกว่าคนอื่นผู้สมรู้ร่วมคิดต้องเป็นคนย้ายเธอไปเมื่อแอรอนพิสูจน์แล้วว่าไม่น่าเชื่อถือนักสืบก็หันไปตรวจสอบบันทึกโทรศัพท์ของเขาพวกเขาติดตามการเคลื่อนไหวของเขาในวันที่เบเวอร์ลี่หายตัวไปซึ่งนำพวกเขาไปยังโรงงานคอนกรีตร้างที่อยู่ห่างจากสกอต ยี่สิบห้า ไมล์ซึ่งเป็นสถานที่ทำงานเก่าของเขามันเป็น ทรัพย์สินที่ห่างไกลและรกร้างเจ้าหน้าที่เริ่มการค้นหาด้วยหัวใจที่หนักอึ้งกลัวสิ่งที่พวกเขาอาจจะพบในวันที่ สามสิบ กันยายนความกลัวของพวกเขาก็ได้รับการยืนยันในหลุมศพตื้นๆใต้ดินที่ร่วนพวกเขาพบเธอหลุมศพไม่ได้ถูกซ่อนไว้อย่างเหมาะสมด้วยซ้ำศอกข้างหนึ่งของเบเวอร์ลี่ยังคงมองเห็นได้เหนือพื้นดินร่างกายของเธอถูกฝังอย่างเร่งรีบและเมื่อผู้ตรวจทางนิติเวชแกะเทปพันท่อที่คลุมศีรษะของเธอออกทีละชั้นความเป็นจริงก็กลายเป็นสิ่งที่ทนไม่ได้เบเวอร์ลี่คาร์เตอร์เสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจเธอถูกหัก ห่อหุ้มแน่นมากจนเธอหายใจไม่ออก เมื่อตำรวจกลับไปหาแอรอนลูอิสพร้อมกับความจริงที่ว่าร่างของเบเวอร์ลี่ถูกพบแล้วเขาก็เปลี่ยนเรื่องราวอีกครั้งตอนนี้เขาอ้างว่าเขาและเบเวอร์ลี่มีความสัมพันธ์กันหลังจากพบกันผ่าน Craigslist ตามที่เขาบอกพวกเขาได้นัดพบกันเป็นการส่วนตัวในวันที่เธอเสียชีวิตแต่สิ่งต่างๆก็ผิดพลาดในระหว่างการใกล้ชิดส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุที่น่าเศร้าแต่เรื่องราวนั้นฟังไม่ขึ้นยิ่งกว่าเรื่องก่อนหน้านี้เสียอีกครอบครัวและเพื่อนๆของเบเวอร์ลี่รู้จักเธอดีเธอเป็นมืออาชีพเป็นภรรยาที่ทุ่มเทและไม่มีหลักฐานแม้แอแต่น้อยของการมีชู้ที่สำคัญกว่านั้นคือสภาพของร่างกายเธอ เทปพันท่อที่ปิดหน้าหลุมศพที่ทำขึ้นอย่างลวกๆบอกเล่าเรื่องราวที่แตกต่างออกไปมาก ในเรื่องราวเวอร์ชั่นถัดไปของเขาแอรอนโยนความผิดทั้งหมดครั้งนี้เขาอ้างว่าไม่ใช่เขาเลยเขาชี้ไปที่ภรรยาของเขาคริสตันเขาอ้างว่าคริสตันเป็นคนพบกับเบเวอร์ลี่และอีกครั้งมีบางอย่างผิดพลาดนักสืบไม่เชื่อเรื่องนี้แต่พวกเขาก็พิจารณาคริสตัลลาวรีอย่างละเอียดขึ้นบันทึกโทรศัพท์ของเธอก็เล่าเรื่องราวของตัวเองในวันที่เบเวอร์ลี่หายตัวไปแอรอนติดต่อกับเธอบ่อยผิดปกติแค่นั้นไม่ได้พิสูจน์การมีส่วนร่วมแต่มันน่าสงสัย ประมาณหนึ่งเดือนหลังจากเบเวอร์ลี่หายตัวไปเจ้าหน้าที่ก็จับกุมคริสตัลทันทีที่เธอถูกควบคุมตัวเธอก็พังทลายหญิงวัย สี่สิบสอง ปีสารภาพและเล่าทุกอย่างให้นักสืบฟังเธอกับแอรอนยังคงแต่งงานกันตามกฎหมาย แต่ความสัมพันธ์แย่ลงแม้ว่าพวกเขาจะอาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันแต่ก็เป็นเพราะพวกเขาไม่สามารถแยกทางกันได้ความตึงเครียดทางการเงินได้สร้างความตึงเครียดที่ทนไม่ได้พวกเขาทั้งคู่ต้องการที่จะออกไป แต่พวกเขาต้องการเงินเพื่อทำเช่นนั้นนั่นคือตอนที่แอรอนเสนอวิธีแก้ปัญหาที่น่าสะพรึงกลัวลักพาตัวคนรวยแล พาเรียกค่าไถ่คริสตัลลังเล แต่เธอก็ไม่ได้ปฏิเสธแอรอนแนะนำให้พวกเขากำหนดเป้าหมายเป็นตัวแทนอสังหาริมทรัพย์พวกเธอมักจะขับรถสวยๆแต่งตัวดีและที่สำคัญที่สุดมักจะทำงานคนเดียว พวกเขาค้นหาออนไลน์และพบเบเวอร์ลี่คาร์เตอร์หนึ่งในตัวแทนที่ประสบความสำเร็จที่สุดในพื้นที่สำหรับพวกเขาเธอเป็นเป้าหมายที่สมบูรณ์แบบแอรอนโซหาเธอโดยใช้ชื่อปลอมแกล้งทำเป็นผู้ซื้อ ย้ายมาจากนอกรัฐกับภรรยาของเขาเขาบอกเบเวอร์ลี่ว่าพวกเขากำลังมองหาบ้านที่เงียบสงบใกล้กับลิตเติลร็อกเขายังเลือกรายการประกาศในพื้นที่ห่างไกลเหมาะสำหรับแผนของเขาในตอนแรกเบเวอร์ลี่ปฏิเสธที่จะแสดงบ้านนโยบายของหน่วยงานของเธอห้ามการแสดงบ้านส่วนตัวให้กับผู้ชายคนเดียวโดยเฉพาะในสถานที่ห่างไกลเมื่อแอรอนรู้ ว่าแผนของเขาอาจล้มเหลวเขาก็รีบดึงคริสตัลเข้ามาในการสนทนาเธอรับโทรศัพท์และยืนยันว่าเธอจะไปที่การแสดงบ้านด้วย เบเวอร์ลี่รู้สึกมั่นใจขึ้นและตกลงที่จะนัดพบลูกค้าอ้างว่าพวกเขาพร้อมที่จะจ่ายเงินสด ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวแทนสังเกตเห็นอยู่เสมอแต่เมื่อถึงเวลา มีเพียงแอรอนเท่านั้นที่มาปรากฏตัวเขาขอโทษบอกว่าภรรยาของเขามาช้าเบเวอร์ลี่ด้วยความเป็นมืออาชีพเสมอ อนุญาตให้การแสดงบ้านดำเนินต่อไปมันจะเป็นบ้านหลังสุดท้ายที่เธอเคยเข้าไปทั้งสองเดินชมบ้านด้วยกันเริ่มจากชั้นล่างแต่เมื่อพวกเขาขึ้นบันไดไปที่ชั้นหนึ่ง ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปแอรอนลงมือโดยไม่มีการเตือนเขาโจมตีเบเวอร์ลี่ด้วยความอ่ะ อ่อนแอจากการศัลยกรรมพลาสติกเมื่อเร็วๆนี้รวมถึงการดูดไขมันหน้าท้องเธอมีกำลังเพียงเล็กน้อยที่จะต่อต้านเขามัดมือเธอด้วยเทปพันท่อขณะที่เธอดิ้นรนอย่างไร้ประโยชน์เขาบังคับเธอเข้าไปในท้ายรถเขามีเจตนาที่จะจับเบเวอร์ลี่เรียกค่าไถ่ หนึ่งแสนดอลลาร์แลกกับชีวิตของเธอสถานที่ที่เขาคิดไว้คือสถานที่ทำงานเก่า อาคารร้างเก่าที่โรงงานคอนกรีตห่างจากสกอต ยี่สิบห้า ไมล์ดูเหมือนจะเป็นจุดที่สมบูรณ์แบบในการซ่อนใครบางคนแต่แอรอนล้มเหลวในการเตรียมการขั้นพื้นฐานที่สุด เมื่อเขามาถึงเขารู้ว่าอาคารนั้นไม่ได้ถูกทอดทิ้งอีกต่อไปและไม่เหมาะกับสิ่งที่เขาคิดไว้ไม่มีแผนสำรองไม่มีสถานที่อื่นและตอนนี้เขามีผู้หญิงที่หวาดกลัวถูกขังอยู่ในท้ายรถและไม่มีที่ให้พาเธอไป ด้วยความตื่นตระหนกเขาหันไปหาคนเดียวที่รู้แผนภรรยาของเขาเขาถ่ายรูปเบเวอร์ลี่ที่ถูกมัดและหวาดกลัวอยู่ในท้ายรถและส่งข้อความหาคริสตันด้วยคำเดียวว่าช่วยด้วยคริสตันโกรธมากเธอไม่เคยตกลงที่จะให้ผู้หญิงคนนี้ถูกนำมาที่บ้านของพวกเขาแต่เมื่อเธอกลับมาจากที่ทำงานมันก็สายเกินไปเบเวอร์ลี่อยู่ที่นั่นแล้วถูกขังอยู่ในห้องน้ำของพวกเขาทั้งคู่เร่งรีบเพื่อหาทางออกต่อไปแอรอนได้บันทึกข้อความไว้ในโทรศัพท์ของเขาแล้วซึ่งคริสตันควรจะส่งให้สามีของเบเวอร์ลี่แนวคิดนั้นง่ายทำให้ดูเหมือนว่าเบเวอร์ นี่กำลังพูดภายใต้การบังคับขอร้องคานไม่ให้โทรแจ้งตำรวจและให้ทำตามคำแนะนำของคนร้าย แต่ข้อความนั้นไม่เคยถูกส่งไปมันยังคงอยู่ในโทรศัพท์ของแอรอนเป็นหลักฐานอีกชิ้นที่รอการค้นพบ แผนเดิมของพวกเขาคือบังคับให้คานโอนเงินค่าไถ่เข้าบัญชีธนาคารของเบเวอร์ลี่จากนั้นถอนเงินโดยใช้บัตรเดบิตของเธอแอรอนถึงกับอ้างว่ามีหมายเลขพินของเธอแต่มีปัญหาหนึ่งบัตรของเบเวอร์ลี่ยังคงอยู่ในกระเป๋าเงินของเธอ ซึ่งเขาได้ทิ้งไว้ในรถระหว่างการลักพาตัวเพียงตอนนี้เมื่อสายเกินไปเขาก็ตระหนักถึงความผิดพลาดของเขาเขากลับไปที่เกิดเหตุหวังว่าจะนำบัตรกลับมาก่อนที่ใครจะสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติแต่ตอนนั้นตำรวจก็มาถึงแล้วเจ้าหน้าที่กำลังตรวจค้นพื้นที่ในความยอกย้อนที่โหดร้าย เจ้าหน้าที่คนหนึ่งถึงกับหยุดแอรอนขณะที่เขาขับรถผ่านเข้าใจผิดว่าเป็นเพื่อนบ้านและถามอย่างสบายๆว่าเขาเห็นอะไรน่าสงสัยหรือไม่เขาทำตัวใจเย็นเขาไม่เปิดเผยอะไรเลยจากนั้นเขาก็ขับรถกลับบ้าน ที่บ้านสิ่งต่างๆก็เลวร้ายลงอย่างรวดเร็วคริสตันคิดล่วงหน้าตระหนักว่าภัยคุกคามใหม่ได้เกิดขึ้นแล้วเบเวอร์ลี่เห็นหน้าแอรอนและตอนนี้ถูกขังอยู่ในห้องน้ำของพวกเขาเธอสามารถเห็นขวดยาตามใบสั่งแพทย์ที่มีชื่อของคริสตันพิมพ์ไว้อย่างชัดเจนบนฉลากถ้าเบเวอร์ลี่รอดชีวิตเธอสามารถระบุตัวตนของทั้งสองคนได้การปล่อยตัวเธอไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไปคริสตันไม่ต้องการที่จะลงมือทำด้วยตัวเองเธอเพียงแค่บอกแอรอนว่าเบเวอร์ลี่ต้องหายไปและแล้วในการขับรถครั้งสุดท้ายที่มืดมิดแอรอนลูอิสก็พาเบเวอร์ลี่ออกจาก บ้านของพวกเขาและขนส่งเธอกลับไปที่โรงงานปูนซีเมนต์ที่นั่นด้วยความจงใจอันเย็นชาเขาพันเทปพันท่อรอบศีรษะของเธอซ้ำแล้วซ้ำอีกจนเธอหายใจไม่ได้อีกต่อไปเมื่อร่างกายของเธอนิ่งสนิทเขาก็ฝังเธอในหลุมศพตื้นๆคำสารภาพของคริสตันทำให้ไม่จำเป็นต้องมีการพิจารณาคดีที่ยืดเยื้อเธอยอมรับสารภาพผิดและได้รับโทษจำคุกสามสิบปีสำหรับบทบาทของเธอในอาชญากรรมนี้แต่แอรอน เขายึดมั่นในคำโกหกของเขาเมื่อการพิจารณาคดีของเขาเริ่มต้นขึ้นในปี สองพันสิบหก คริสตันขึ้นให้การต่อต้านเขาแอรอนยังคงปฏิเสธทุกสิ่งเขาอ้างว่าเขาไม่มีส่วนร่วมในการฆาตกรรมเบเวอร์มีเพียงแค่การปกปิดเท่านั้นเขายืนกรานว่าคริสตันกระทำเพียงลำพังเรื่องราวพลิกผันอีกครั้งเขายังอ้างว่าการบันทึกเสียงของเบเวอร์ลี่ถูกสร้างขึ้นโดยคอมพิวเตอร์แม้ว่าเขาจะไม่ ณสามารถระบุชื่อซอฟต์แวร์ที่เขาอ้างว่าใช้ได้สำหรับหน้ากากเทพพันท่อตามที่แอรอนบอกมันเป็นเพียงเพื่อป้องกันใบหน้าของเบเวอร์ลี่จากแมลงระหว่างการฝังศพคณะลูกขุนมองเห็นทะลุปรุโปร่งทุกอย่างหลังจากให้การเพียงสี่วันพวกเขาก็กลับมาพร้อมกับคำตัดสิน มีความผิดแอรอนลูอิสถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตสองครั้งติดต่อกันโดยไม่มีสิทธิ์ได้รับการทัณฑ์บนแต่เรื่องราวก็ยังไม่จบแค่นั้น ในปี สองพันยี่สิบ คริสตัลลาวรียื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอปล่อยตัวก่อนกำหนดเธออ้างว่าเธอพบศาสนาหลังลูกกรงว่าเธอไม่เป็นภัยต่อสังคมอีกต่อไปเธอบอกว่าเธอต้องการชดใช้หนี้ของเธอไม่ใช่หลังกำแพงคุกแต่ในฐานะผู้หญิงที่อิสระที่ทำงานอาสาสมัครศาลไม่เห็นด้วยคำขอของเธอถูกปฏิเสธคริสตันยังคงถูกคุมขัง รับโทษจำคุกสามสิบปีเต็มที่ถูกตัดสินสำหรับบทบาทของเธอในการฆาตกรรมที่เลือดเย็นและวางแผนของเบเวอร์ลี่คาร์เตอร์แม่ภรรยาผู้หญิงที่ทำงานหนักรักอย่างลึกซึ้งและเพียงแค่อยากกลับบ้านในคืนนั้นแต่ชีวิตของเธอ กลับถูกพรากไปโดยคนสองคนที่ไม่เห็นเธอเป็นคนแต่เป็นช่องทางหาเงินและครอบครัวที่เคยสมบูรณ์ก็แตกสลายไปตลอดกาล